สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาฝึกพูดนะครับภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับเป็นประโยคสำเร็จรูปนะครับที่มักเจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับเราแค่ฝึกนะครับจำแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับพร้อมคำอ่านและคำแปล ส่วนประโยคจะมีอะไรบ้างนะครับเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ ฝึกพูดภาษาอังกฤษใช้ในชีวิตประจำวัน How much longer? How much longer? อีกนานแค่ไหน Does it matter? Does it matter? นะครับหรือว่า matter ก็ได้เช่นกันนะครับก็แปลว่ามันสำคัญด้วยหรอ It matters. It matters. มันสำคัญ Don't worry. Don't worry. ไม่ต้องกังวล It's worth it. It's worth it. มันคุ้มค่า Keep fighting. Keep fighting. สู้ๆนะ That's too bad. That's too bad. น่าเสียดายจังเลย แย่จัง Be careful. Be careful. ระวังนะ I'm a little uncomfortable. I'm a little uncomfortable. ฉันอึดอัดนิดหน่อย It's not funny. It's not funny. มันไม่ตลกนะ Off you go. Off you go. คุณไปได้ คุณกลับเลย That's disgusting. That's disgusting. มันน่ารังเกียจ Be quiet. Be quiet. เงียบไว้ I don't buy it. I don't buy it. ฉันไม่เชื่อ ในที่นี้จะเป็นสำนวนนะครับ แปลว่าฉันไม่เชื่อนะครับ I don't care. I don't care. I don't care. ฉันไม่แคร์ You blew me off again. You blew me off again. คุณเบี้ยวนัดฉันอีกแล้วนะ Forgive me. Forgive me. ยกโทษให้ฉันด้วย Expect nothing. Expect nothing. อย่าไปคาดหวังอะไร It's on me. It's on me. ฉันเลี้ยงเอง Keep the change. Keep the change. Keep the change. ไม่ต้องทอน ประมาณว่าเก็บตังทอนไปเถอะประมาณนี้นะครับ It's not necessary. It's not necessary. มันไม่จำเป็น I don't have time for this. I don't have time for this. I don't have time for this. ฉันไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนี้ Are you in touch with her? Are you in touch with her? คุณยังติดต่อกับเธอหรือเปล่า her ในที่นี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น him ก็ได้ เปลี่ยนเป็นชื่อคนก็ได้นะครับว่าคุณยังติดต่อกับเธอหรือเปล่า คุณยังติดต่อกับเขาไหม คุณยังติดต่อกับจอห์นอยู่ไหมก็แล้วแต่นะครับ เปลี่ยนได้เลย I appreciate your time. I appreciate your time. ขอบคุณที่สละเวลา My pleasure. My pleasure. ด้วยความยินดี I mean it. I mean it. ฉันพูดจริง I should let this go. I should let this go. ฉันควรปล่อยเรื่องนี้ไป I should let it go. I know that feeling. I know that feeling. I know that feeling. ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้น Don't stay up late. Don't stay up late. อย่านอนดึกนะ ถ้าอยากจะบอกว่าอย่านอนดึกนะนะครับ ประโยคนี้ก็ใช้ได้เลย Don't think twice. Don't think twice. Don't think twice. อย่าไปคิดเยอะ What just happened? What just happened? เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ There's a lot going on. There's a lot going on. There's a lot going on. มีหลายเรื่องเกิดขึ้น Let me think. Let me think. ขอฉันคิดก่อน Bring it in. Bring it in. เอามันเข้ามา มากอดหน่อยเร็ว I take it back. I take it back. ฉันขอถอนคำพูด Little help here. Little help here. ช่วยหน่อยได้ไหม What can I do for you? What can I do for you? ฉันจะช่วยคุณอะไรได้บ้าง Not at all. Not at all. Not at all. ไม่เลย I'm out. I'm out. ฉันไม่เอาด้วย It's a long story. It's a long story. เรื่องมันยาว Don't get me wrong. Don't get me wrong. Don't get me wrong. อย่าเข้าใจฉันผิด I changed my mind. I changed my mind. ฉันเปลี่ยนใจแล้ว Be my guest. Be my guest. เชิญเลย เอาเลย ทำเลย Give it a try. Give it a try. Give it a try. ลองทำดูสิ Can't wait. Can't wait. รอไม่ไหวแล้ว Where have you been? Where have you been? คุณหายไปไหนมา I feel you. I feel you. ฉันเข้าใจคุณ Tell me about it. Tell me about it. เล่ามาสิ บอกฉันมาสิ อะไรประมาณนี้นะครับ I'm with you. I'm with you. ฉันเห็นด้วยกับคุณ Same here. Same here. ฉันก็เหมือนกัน I'm off now. I'm off now. I'm off now. ฉันจะออกไปแล้ว I can't believe it. I can't believe it. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย Thanks for asking. Thanks for asking. ขอบคุณที่ถามนะ Is everything alright? Is everything alright? Is everything alright? ทุกอย่างโอเคไหม Hang on. Hang on. รอแป๊บหนึ่งนะ Hurry up. Hurry up. Hurry up. รีบๆหน่อย Let it go. Let it go. Let it go. ปล่อยมันไป How much longer? อีกนานแค่ไหน How disgusting. น่ารังเกียจจัง Let's go. Let's go. ไปกันเถอะ โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดนะครับประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับที่มักเจอบ่อยมากในชีวิตประจำวันนะครับเราแค่ฝึกนะครับจำแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับอย่าลืมฝึกบ่อยๆด้วยนะครับจะได้พูดภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ ง่ายๆนั่นเองนะครับ จะมาบ่อยๆเลยนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ